สิผัดข้าวกินกันเด้อพี่น้อง อืม กินข้าวผัดก่อนมื้อนี้ กินแบบง่ายๆนะคะ FC ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากมาย บ่ต้องหากับบ่ต้องหาหยังผัดข้าวใส่ไข่ก็กินได้แล้ว ใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอ ผัดข้าวให้กินเด้อ FC จ๋า ยายผัดข้าวให้กิน รอแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวไปกิน พากินรอบดึกเด้อพี่น้องเลย พากินข้าวรอบดึก ยายมัวแต่ไปเล่นกับหลานอยู่ ไปเล่นกับน้องโปรแกรมน้องโปรแกรมแบบ ไม่สบาย โปรแกรมยืดตัวหาย โอ้ยหอมดี อืมข้าวเอาใส่ก่อนเด้อ อื้อหือ เป็นตาแซ่บขนาด อืม เป็นตาแซ่บขนาดเลย FC น่ากิน ใส่ไข่ก่อนทีนี้ โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเลย อือหือน่ากิน ให้ไข่มันเป็นแผ่นก่อนแป๊บนึง สุกเรียบร้อย เป็นตาแซ่บคักน้อง ยายใส่ทุกอย่างในข้าวแล้ว เอามาผัดก็คือกินได้เลย ไม่ต้องปรุงอะไร ยายใส่ทุกอย่างในข้าว <coughs> ใส่ทุกอย่างในข้าวเรียบร้อยแล้ว เป็นตาแซ่บขนาดนี้ยายเบิ่ง นี่เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ยายใส่ทุกอย่างในข้าวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกันเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้า บ่ขาดอย่างเดียวขาดต้นหอม อืม เป็นได เป็นตากินบ่ ฝีมือยายสมรใช่ยาง จะกินเบิดบ่ว่าสั่นเป็นหยัง <laughs> สิกินเบิดบ่สั่นเป็นหยังพี่น้อง <laughs> จะกินหมดไหม ทำไมมันเยอะจังเลย ตักสองทัพพีเองแต่ทำไมมันเยอะมากเลย โอ้โหพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมากินนำกัน หอม หุยหุยอยู่ อืมเอาไปตั้งไว้ในเตาแก๊สแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยไปกินที มะนาวมะนาวหนึ่งซี่ เดี๋ยวเอามะนาวไปบีบใส่ก่อน ใส่มะนาวนิดหนึ่ง ให้มีรสชาติหน่อย ขาดแตงกวาเด้อพี่น้องเลยซุมื้อ สุดเทื่อยายซื้อแตงกวามาไว้มีมื้อนี้บ่ได้ซื้อหยังมาเก็บไว้เลย โอ้ยแซ่บหืมหอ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 มบักนาวเด้บัดทีนี้ แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ กินบ่กินบ่ฮะ อ่ะเปิดประตูบ่ได้ เฮ็ดเอาไปเฮ็ดแล้วเปิดประตูบ่ได้เดี๋ยวบัดทีนี้เพราะว่า ยายล็อกไว้ มามากินที่นี่มาเด้อไผสิกินก็มาเด้อ อืมฮ้อนคือเก่าพี่น้อง โอ้ โอ้ยเสียอย่างเดียวบ่มีผักแล้ว มีแต่บักเขือบ่บ่ฮู้กินบ่ฮู้กินกับบักเขือ ตอนแรกยายว่าสิตำส้ม มันกลางคืนเลยบ่ตำ มันไม่ใช่กลางวัน นี่พัดลมเป่าร้อน เฮ็ดแล้วก็มากินตัวบัดทีนี้ มาเด้อ โอ้ยเสียอย่างเดียว บ่มีผัก มีแต่บักเขือตองหน่วย ยายสิมาตำส้มก็เลยบ่ตำ คิดได้ก็เลยโอ้ผัดข้าว ขาดต้นหอมนำ เมื่อวานยายเก็บหอมมายายกินหมดแล้ว อืมแซ่บ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยเพราะว่า ยายใส่พอดีพอดีทุกอย่าง พอดีเป๊ะ อืมหอม ฮ้อนฮ้อน กินบ่เบิดดอกมันหลาย ฮู้เลยว่ากินบ่เบิด มันเยอะมันค่ำแล้ว อีกอย่างหนึ่งมันดึกแล้ว ห่อหยัง อืม คือแซ่บแท้ อืมแซ่บ ถ้าใส่กุ้งด้วยคือแซ่บแฮง เอา FC กินเด้อ แซ่บอีหลี กินแล้วก็จะอาบน้ำนอน ดึกแล้วสามทุ่ม ยังไม่กวาด กวาดบ้านเรายังไม่ได้ถูบ้าน พักนี้ยาย ไม่ได้ไลฟ์ถูบ้านเลย เอาแบตเบิดบอก จะเพิ่มเบิด ห่อนอยู่ เปิดหลายรอบแล้วบ่ได้ ยายเปิดหลายรอบแล้วยายลืมเสียบ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลมากินข้าวนำกันด้วยจ้า พัดลมมันสิเบิดแห้งแล้ว ยายก็ลืมเสียบไป วันนี้ไปขูด ไปขูดหัวให้น้องโปรแกรม ได้หาวสามโต ไปขูดหัวให้เพิ่นได้หาวสามโต เฮ็ดหลายโพดพี่น้อง อร่อย แต่มันหลายโพด โอ้ยพัดลมจะเพิ่มดับฮ้อนอยู่ อืม อืม สู้บ่ไหวอิ่ม มันดึกแล้ว พอแล้วกินแค่นี้แหละ มันดึกแล้ว เดี๋ยวมันไม่ย่อย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ นอนหลับฝันดีสู่ผู้ทุกคน